พรรษานี้เป็นพรรษาแห่งการบรรลุธรรม เราผ่านมาได้18วันแล้ว ทุกคนต่างก็รู้ตัวกันดีว่า เราได้ตั้งใจทำความเพียรกันไปได้แค่ไหน นี่เผลอไปเดียวๆนี่18วันกันมาแล้ว เราผ่านไปแต่ละวันด้วยการทำความเพียรบ้างไหมควบคู่กับภารกิจประจำวัน ก็ให้สังเกตดู ถ้าหากว่า ใครยังทำไม่เต็มที่ก็พยายาม ปรับปรุงกันใหม่ทำให้เต็มที่ เพราะว่าภาษาที่เป็นภาษาพระเห็นพระ เณรเห็นพระและก็โยมเห็นพระ ที่จริงพระที่จะให้เห็นก็มีอยู่แล้วในตัว แต่ว่าเป็นของละเอียด ท่านพร้อมที่จะให้เราเห็นอยู่ตลอดเวลา แต่เราไม่พร้อมที่จะไปเห็นท่าน เพราะว่าเราไม่ค่อยให้ความสำคัญตรงนี้ เรามักจะเอาใจเนี่ยไปในเรื่องอื่น เพราะฉะนั้นจึงไม่ พบท่าน เมื่อไม่เข้าถึงท่าน เราก็ไม่เจอความสุขที่แท้จริงและก็เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ความลับของชีวิตก็ยังมืดมนอนธการกันอยู่ แต่ตราบใดเมื่อไหร่ เราได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว เมื่อนั้น สิ่งที่เป็นความลับของชีวิตก็จะถูก เปิดเผยกันออกมา ที่จริงการเข้าถึงนั้นน่ะ จะว่า ง่ายก็ไม่ง่ายนัก จะว่ายากก็ยากพอสู้ คือถ้าสู้แล้วมันไม่ยาก แค่ เรามีชั่วโมงหยุดชั่วโมงนิ่ง ชั่วโมงกลางกันให้เยอะๆเท่านั้นแหละ หมายความว่า หาเวลาให้ใจอยู่ภายในตัว จะหลับตาหรือลืมตาก็ตาม ฝึกเอาไว้ให้ได้ทุกอริยาบถ ทั้งนั่งทั้งนอนทั้งยืนทั้งเดิน กินดื่มทำพูดคิดหยุดนิ่งลิ้มรสเป็นต้น หลับไปเรื่อยๆหลับตาแล้วก็ตรึกไปลืมตาก็ตรึกไป ก็เรายังนึกถึงเรื่องอื่นได้ ทำไมเราจะนึกถึงเรื่องศูนย์กลางกายไม่ได้ นะเอามาอยู่ที่ตรงนั้น ใหม่ๆมันก็มืดตื้อมืดมิดอย่างนั้นแหละหลับตาไป เราก็อย่าไปกังวลเกี่ยวกับเรื่อง การเห็น มากเกินไป เราก็อย่าไปกังวลว่า เราต้องนั่ง ให้ใจมันสงบเร็วๆเอาแค่ว่าเราทำไปตามธรรมดานะธรรมชาติ เวลาเราหลับตาเนี่ย ทำสบายๆต้องยอมรับว่าเราเป็นมนุษย์ธรรมดา ไม่ใช่เทวดา เมื่อเราเป็นมนุษย์ธรรมดาเราก็ต้องทำอย่างธรรมดา คือ เราต้องยอมอนุญาตให้ตัวเราเองฟุ้งบ้าง หลับบ้างง่วงบ้าง เมื่อยบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดา เมื่อเราเก็บเรื่องราวต่างๆเป็นประสบการณ์ชีวิต มาทางความคิดมันไปสั่งสมอย่างนั้น เวลาเราหลับตาเนี่ย มันก็ต้อง ขยายออกทางความคิด คือความคิดมันก็จะค่อยๆถูกปลดปล่อยออกไปเรื่อยๆเราไม่ต้องไปเพ่งไล่ความคิดนั้น หรือไปฝืนต่อต้านกับความคิด ที่ได้มีความคิดที่นั้นก็ฝึกจิตได้ ฝึกให้ใจหยุดได้ เราก็ทำเฉยๆทำเป็น รู้แล้วไม่ชี้ เฉยๆใช้สองคำไปช่างมัน หลับตา ใหม่ๆมันก็ฟุ้งมาก แต่เราก็หลับกันทุกๆวันไปเรื่อยๆเอาใจมา นวลเนียมาคลอเคลียอยู่ในศูนย์กลางกายบ่อยๆจากฟุ้งมากก็มา ฟุ้งน้อย แล้วก็ ในสุดมันก็จะไม่ค่อยฟุ้ง แต่มันก็ยังไม่เห็นอะไรหรอก แค่นี้ก็ถือว่าเป็นรางวัลสำหรับ การนั่งกันแต่ละครั้งของเราแล้ว แค่เราหลับตาว่าวันนี้ เราฟุ้งน้อยกว่าเมื่อวานนี้ ก็ถือว่าใช้ได้แหละ แล้วก็ทำความเพียรกันต่อไปอีกฝึกไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่ง มันนิ่งแต่มืด แล้วก็ยังไม่ได้มีความสุขอะไรแต่มันไม่ทุกข์ แค่นี้มันก็เป็นรางวัลสำหรับเราอีก ที่ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ทำความเพียรกันต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งจากความนิ่ง ความมืด มาเป็นนิ่งมืดแต่สบาย รู้สึกว่าความมืดที่สบาย แม้ไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย แต่รู้สึกว่าเรา เริ่มมีความรู้สึก อยากนั่ง ต่อไป แม้ไม่มีอะไรมาให้ดูนอกจากความมืด นี่ก็เป็นรางวัล สำหรับเราสำหรับวันนั้น ก็ต้องทำความเพียรต่อไปอีก จากนิ่งมืด สบาย มันก็ค่อยๆขยายความสบายออกไป ตัวก็จะค่อยๆเริ่ม โล่ง เริ่มโปร่ง ที่ทึบๆตื้อๆตันๆมันเริ่มโล่ง เริ่มโปร่ง เริ่มตัวขยายขึ้น แป๊บเดียว แล้วมันก็ทึบเหมือนเดิม แค่ว่ามีช่วงให้เราตัวขยายได้แล้วกลับมาทึบ มันนั่นก็ถือว่าโอเคแล้ว เราได้รางวัลแล้ว สำหรับชีวิต ที่ เราปฏิบัติธรรมในพรรษานี้ และณจุดตรงนี้แหละมันก็จะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆมันก็ค่อยๆนิ่ง นุ่มละมุนละไมสบาย ขยาย ตัวหายไป เหมือนเราไม่มีตัวตน มันก็จะเป็นขั้นเป็นตอนของมันไปเรื่อยๆ ทันทีที่เราได้หลับตาลง ทำใจนิ่งๆได้ชื่อว่าเรากำความสำเร็จเอาไว้ 1,000,000% ในการที่จะเข้าไปถึงพระในตัว ไปพบพระรัตนตรัยที่มีอยู่ในตัวของเรา เพราะฉะนั้นก็ให้ทำความเพียรกันต่อไป นี่เป็นความดีสากลที่ทุกคนทำได้ แล้วก็ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ดีกันไปเรื่อยๆสมมติวันนี้นั่งได้ดีมาก ใจสบายเบิกบาน มีแสงสว่างวับวับแมบแมบแวบแวบวับวับ มาให้เราดูพอเราจะ สังเกตดูอาหายไปอีกแล้ว แล้วก็ ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆโดยทำใจให้เป็นกลางๆนิ่งๆไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมาเนี่ย ใจยังคงอยู่ที่เดิม ให้พึงพอใจในทุกๆประสบการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็นิ่งอย่างเดียว จับหลักให้ได้ว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ ใจที่หยุดนิ่งๆนั่นแหละ จะเป็นตัวสำเร็จให้เราได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ถ้าไม่หยุดไม่นิ่ง มันไม่สำเร็จนี่จับตรงนี้ให้ได้ แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆ ทั้งนั่งทั้งนอนทั้งยืนทั้งเดิน เดี๋ยวเราจะเป็นมนุษย์มหัศจรรย์เราจะอัศจรรย์ใจตัวเราเองเลย ว่าคนอย่างเรานี่ นึกไปถึงเลยเข้าไปถึงพระรัตนตรัยในตัวได้ แต่บางทีก็มีบางคนตกม้าตาย คือพอใจนิ่ง ดวงมามั่ง หรือองค์พระมามั่ง มักจะมีความคิดว่าเอ๊ะนี่เราคิดไปเองหรือเปล่า หรือว่าสิ่งที่เกิดมันเกิดขึ้นจริงๆก็ไม่ทราบว่าจะคิดไปทำไม แต่คิดแล้วรวยก็คิดไปเถอะ แต่คิดแล้วมันก็ยังเหมือนเดิมเท่าเดิม แค่เราทำให้คิดเนี่ยไม่ว่าจะเห็นยังไงจะดวงองค์พระจะคิดเองหรือไม่คิดเองแต่มีให้ดูก็โอเคแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ พอใจเรานิ่งได้ในระดับหนึ่งดวงหรือองค์พระผุดขึ้นมาแล้วก็ดูไปเฉยๆดูไปอย่างสบายๆเดี๋ยวพรรษานี้เราจะสมหวังเหมือนเราได้ฟังเรื่องราวของ เห็นไหมพระอาจารย์หลายท่าน
ครับ
ทั้งไทย ทั้งลาว
ครับ
หลวงพี่พอดีทำตอนนี้ท่านเขินเลย
เออ
พอดีมีเพื่อนพระอาคันตุกะไปนั่งฟังด้วยไปเยี่ยมท่าน
ครับ
พระครูไม่ใหญ่พูดถึงท่านด้วยความปีติเบิกบาน ท่านก็เขินนะสิ ก็ต้องกราบเรียนให้หลวงพี่ทราบว่าอย่าเขินเลยครับ ให้ปลื้มปิติเถิด พระท่านทำถูกหลักวิชาเป็นพระแท้เป็นเนื้อนาบุญเป็นอายุพระศาสนาแล้ว ให้ทำความเพียรต่อไป จะได้เป็น ที่พึ่งกับตัวเองและก็ที่พึ่งต่อชาวโลกด้วย พุทธบุตรอย่างท่านนี่ควรแก่การเคารพสักการะบูชา และก็ พระอาจารย์ของเราอีกท่านหนึ่ง ท่าน จากคณะตำบลน่ะจำกันได้ไหม
ไพบูลย์
ที่น้ำหนัก100
100 กิโล
ในสุดน้ำหนักก็ลดลง
ครับ
เพราะอิ่มทิพย์เหมือนกัน
ครับ
เราจะสังเกตได้ว่าการอิ่มทิพย์ได้กลายเป็นของสากล
ครับ
ไม่เฉพาะหลวงพี่ที่ ประเทศลาวมาจากประเทศลาว แต่หลวงพี่ที่มาจากประเทศไทยหรือพระอาจารย์ทั้งสองท่าน
ครับ
ก็อิ่มทิพย์ได้
ครับ
องค์แรก อิ่มทิพย์จนลืมฉัน
ครับ
หมดอารมณ์ฉัน
ครับ
แต่ก็ยังอยู่ในระหว่างช่วงฉัน นั่งอยู่ในท่าเดียวในอาสนะเดียว จนกระทั่งเลยเวลาฉันไปจาก 11 โมงถึงบ่าย 2 โมง
ครับ
นี่ไม่ใช่เรื่องปกติธรรมดาเลย แล้วก็เห็นองค์พระดีดขึ้นมา แล้วดูต่อไปโน่นถึงเวลาส่งน้ำตอนกลางคืน
ครับ
ณอาสนะเดียวนี่ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดาเลย ถือว่าเป็นควรกับการเคารพสักการะบูชา และน่าเทิดทูนที่ท่านไม่เก็บประสบการณ์นี้ไว้คนเดียว
ครับ
แต่แบ่งปัน ให้ เพื่อนมนุษย์ได้ทราบ แล้วก็ไม่ได้แปลว่า ท่านมาอวด
ครับ
อุตลุดอะไรนะ
ครับ
หรือต้องการให้คนนั้นคนนี้ชื่นชมก็ไม่ใช่ แต่ว่าจะทำให้เกิดกำลังใจใน หมู่พุทธบริษัทสี่ ทั้งภิกษุสามเณรวาสกอุบาสิกาก็จะมีความคิดอ่ะ ท่านได้เราก็ได้นี่
ครับ
เพราะท่านก็มีสองมือเราก็สองมือ
ครับ
นับดูนิ้วเท่ากัน
ครับ
ท่านได้เกิดในยุคนี้แสดงว่าคำว่าอากาลิโกนี่ ถูกต้อง
ครับ
และการเข้าถึงพระในตัวแสดงว่าไม่มีการ ตกเทรนเลย
ครับ
ถ้าเข้าไปถึงต่างหาก ไม่อินเทรน
ครับ
เพราะฉะนั้นทั้ง สองท่านพระอาจารย์ทั้งสองท่าน ต้องถือว่า เป็นพุทธบุตรที่เนื้อนาบุญ ถึงแม้ท่านไม่ต้องการที่จะประกาศตัว จริงๆท่านไม่ต้องการให้ประกาศชื่อนะแต่ครูไม่อยากอดไม่ได้เนี่ย
ครับ
คือถ้าได้พูดแล้วมันมีความสุขมันสบายใจก็ต้องกราบขออภัยที่ไม่ได้ขออนุญาตท่านก่อนที่มาเอ่ยชื่อกันจริงๆท่านไม่ต้องการให้เปิดเผยชื่อ
ครับ
คือต้องการให้ครูไม่ใหญ่ทราบ
ครับ
เพื่อจะได้ มีส่วนแห่งบุญท่านและร่วมปิติกับท่าน แล้วก็ขอคำแนะนำซึ่งครูไม่อยากแนะนำไปแล้วว่า
ครับ
ก็ทำเฉยๆอย่างเดิมไปแหละเพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ ก็แปลว่าไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้
ครับ
ทำหยุดกันนิ่งอย่างเดียวแค่นั้นแหละ ซึ่งหยุดกันนิ่งอย่างนี้เนี่ยมันง่าย ใครๆก็ทำกันได้แต่ไม่ทำเองเท่านั้นแหละ แค่หยุดกันนิ่งนะนั่งเฉยๆ ไม่คิดไม่พูดไม่ต้องทำอะไรทำเฉยๆทำแค่นี้เองเดี๋ยวก็สมปรารถนาเห็นไหมจ๊ะ
ครับ
วิธีลดน้ำหนักที่อิ่มทิพย์ น้ำหนักร้อยลดลงมาแล้วในเหลือน้ำหนักระดับหล่อ
ครับ
ระดับร้อยมาระดับหล่ออย่างนี้น่าสนไหม
หน้า
น่าสนสิอย่างนี้ก็น่าสน แต่ถ้าหากใครที่น้ำหนักน้อยๆเนี่ย พอถึงตรงนี้เข้า น้ำหนักจะขึ้นพอดี
ครับ
ลองนั่งดูนะ
ครับ
เข้าห้องเสริมสวยตรงนี้ดี
ครับ
ห้อง072นี่แหละ
ครับ
ตรงนี้ไม่ต้องไปกินสมุนไพรไม่ต้องไปหมักโคลน แค่เอาใจหยุดนิ่งเดี๋ยวเหอะ พอใจมันใสมันก็ขยายสู่ระบบประสาทและกล้ามเนื้อลงมา ขจัดอนุมูลอิสระไปเอง เป็นการขจัดที่ล้ำลึกเดี๋ยวมันก็ผ่องขึ้นมาความผ่องมันผุดขึ้นมาเลย
ครับ
ก็เรียกว่าผุดผ่อง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพรรษานี้ พระนำโยมแล้วนะ
ครับ
เป็นต้นบุญที่ดีแล้วพระเห็นก่อนแล้วพระเห็นพระแล้วเณรล่ะ ยังไม่ได้ข่าวเณรเลย เณรเอ่ยโยมเอ่ย ถ้ามีอย่าลืมมาแบ่งปันกันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะ